ปีเตอร์ คอร์ปยันคู่ตัวเองไม่เหมือนเคสของไมค์กับซาร่าให้สิทธิ์ขาดพลอยปกครองลูกค่ะ กลายเป็นข่าวฮือฮาสนั่นวงการบันเทิงในช่วงที่ผ่านมาเลยทีเดียวค่ะสำหรับกรณีของไมค์ พิรัชต์ที่ยื่นขอสิทธิ์เลี้ยงลูกน้องแม็กซ์เวลล์ในวัย 6 ขวบร่วมกับซาร่าคาซิงกินีแต่ฝ่ายหญิงก็ได้คัดค้านซึ่งก็มีชาวเน็ตบางรายพาดพิงไปถึงกรณีของปีเตอร์ คอร์ปไดเรนดอลกับอดีตภรรยาพลอยพลอยพันธ์ค่ะที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีกรณีคล้ายๆกับคู่ของไมค์และซาร่าจนต้องตรวจ DNA กันมาแล้วค่ะ และล่าสุดค่ะปีเตอร์ คอร์ปไดเรนดอลก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันบางครอบครัวอาจจะมีปัญหายิ่งกว่าคู่ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ก็ได้ส่วนคู่ตนก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเกิดดราม่าต่างๆมากมายกว่าจะลงตัวเช่นในตอนนี้แต่ทั้งหมดก็มีเป้าหมายเดียวกันคือผลประโยชน์ที่ดีที่สุดเพื่อลูกค่ะ